สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีเมถุนนะคะ คือคนที่เกิดเดือนมิถุนายนนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศี เมถุนลัคนาราศีเมถุนนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ มารับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ ปักหลังเดือนเมษายนนะคะ วันที่ 16 ถึง 30 เมษายนนะคะ จะเป็นอย่างไรการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ เราเริ่มจากการงานนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ในปักหลังเดือนเมษายนนี้นะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะอวยพรอวยชัยชาวราศีเมถุนนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำ นะคะ แล้วก็อวยพรอวยชัยด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ การงานชาวราศีเมถุนนะคะ ว้าว การงานดีมากนะคะ ไพ่พระแม่โพธิ์ศพเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับพรหมญาณนะคะ คุณจะมีโชคในเรื่องการงานนะคะ การได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะคะ การได้รับงานใหญ่ การได้รับโปรเจกต์ใหญ่นะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนนะคะ งานอะไรที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์โภคทรัพย์นะคะ ไร่นาสวนหรืออะไรที่แบบว่าเป็น เกี่ยวกับทรัพย์ในดินสินในน้ำนะคะ จะดีมาก เอาจริงๆทุกเรื่องเลยทุกงานเลย ความสวยความงามยังได้เลยนะคะ คือเหมือนแบบ โชคเปิดลาภเปิดมากเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ ไพ่ใบที่2ขงเบ้งนะคะ การได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ การเอาตัวรอดเก่งมากในช่วงปักหลังนี้นะคะ การวางแผนการเดินทางนะคะ การต่างประเทศโดดเด่นมากนะคะ ช่วงนี้คุณเป็นคนเก่งอ่ะ คุณฉลาดมากนะคะ ไพ่ใบที่3ไพ่ราหูนะคะ มีเกณฑ์การมีชื่อเสียงนะคะ มีอะไรที่เกี่ยวกับ ตอนกลางคืนนะคะ ถ้าคุณอยู่ในส่วนของพวกการออนไลน์นะคะ การต่างประเทศจะดีมากโดดเด่นมากนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังไปด้วยนะคะ มันเป็นไพ่เตือนเนาะราหูว่ามันก็ยังมีอุปสรรคเข้ามาว้าวุ่นใจให้คุณต้องโชว์ศักยภาพ ให้คุณต้องแก้ไขปัญหานะคะ อาจจะมีอะไรที่แบบยืดเยื้อยาวนาน หรือว่าว้าวุ่นใจสักหน่อย แต่ว่างานนั้นมันส่งผลประโยชน์ระยะยาวได้ หรือว่าส่งผลที่เกินคาดได้นะคะงานออนไลน์โดดเด่นมากนะคะ อะไรเทาๆก็โดดเด่นมาก บางคนนี่ คือลักษณะเหมือนแบบ ได้มาแบบแปลกๆนะคะ ไพ่สุดท้ายใต้สำรับนะคะ เป็นพระพรหมฤาษีนะคะ ช่วงนี้เหมือนนั่งสมาธิเข้าทางธรรมแล้วจะดีนะคะ อะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้นหรือว่าเรื่องที่เป็นอุปสรรคของเราจะได้คลี่คลายได้นะคะ ช่วงนี้เป็นไพ่ราหูเลยนะคะ เป็นอะไรที่น่าจะขึ้นสุดอะเพราะว่ามันมาพร้อมแบบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะคะ และเป็นไพ่ที่แบบขึ้นสุดลงสุดนะคะ แสดงว่าช่วงนี้โชคของคุณชาวราศีเมถุนนะคะ มันเป็นจังหวะเปลี่ยนอะเป็นจังหวะที่แบบการได้รับการได้ การได้เปลี่ยนเป็นแบบขึ้นสุดจากร้ายกลายเป็นดี จากแย่ก็ขึ้นสุดดีสุดได้นะคะ หรือว่าคุณจะมีชื่อเสียงข้ามคืนได้ ใครรองานอยู่ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้งานมาแบบแปลกๆ ได้งานมาแบบไม่คาดคิดได้ นะคะ หรือว่ามีเกณฑ์การเดินทางแบบกระทันหันก็เป็นไปได้เกี่ยวกับเรื่องงานหรือเปลี่ยนแปลงงานกระทันหันนะคะ วิกฤตจะมาพร้อมโอกาสเสมอนะคะอ่ะ ทีนี้เราจะมาต่อกันที่ด้วยเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินจะเป็นอย่างไร ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะ เรื่องเงินเป็นอย่างไร เรื่องเงินชาวราศีเมถุน ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะ เรื่องเงินเป็นอย่างไรไพ่มันหล่นมาก็เอาไปละกันไพ่พระอาทิตย์นะคะ เป็นไพ่ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ การเงินที่ได้มาจากความรู้ความสามารถของคุณนะคะ ไพ่ใบที่2ว้าวจะได้รับโอกาสดีๆ โชคเปิดลาภเปิดนะคะ มีเกณฑ์ได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องการเงิน มีเกณฑ์ได้ของขวัญ มีเกณฑ์ใครช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงินนะคะ การเงินจะดีแล้วนะคะ แต่ระมัดระวังการหรูหรานะคะ การใช้เงินมือเติบนะคะ ไพ่ใบที่3เป็นไพ่ของ พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์นะคะ มันเป็นการแบบกดดัน มีความวิตกกังวล มีความกดดันนะคะ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ อย่างที่บอกเลยว่าเดี๋ยวจะมีคนช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงินนะคะ บางทีเนี่ย อาจจะมีความกดดันในตัวเองก็ได้ หรือว่าเงินคนที่ช่วยเหลือการเงินเนี่ยจะมาในวินาทีสุดท้ายคุณก็เลยเครียดสักหน่อยนะคะ ทีนี้ขออีกใบหนึ่งนะคะ มันมีความไม่แน่ใจนะคะ การไม่แน่ใจหรือการต้องตัดสินใจของคุณจะเป็นแบบไหนนะคะ เป็นไพ่พระอินทร์เลย การเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆ มีผู้ใหญ่สนับสนุนคุณในเรื่องการเงินหรือช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะ ลดอย่างเดียวคือเรื่องการใช้เงินแบบ ใจใหญ่มือเติบนะคะ นอกนั้นจะดีหมดเลยนะ มีผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องการเงินนะคะ เงินจะหมดไปจากบริวาร แต่คนที่เป็นผู้ใหญ่ จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องการเงินนะคะ ใครทำธุรกรรมการเงินไว้นะคะ มีเกณฑ์จะผ่านฉลุยแล้วนะคะ สาธุนะคะ ทีนี้เรามาดูโชคลาภกันด้วยนะคะ แล้วโชคลาภเป็นอย่างไรในเดือนเมษายนนี้ชาวราศีเมถุนนะคะ โชคลาภเป็นอย่างไรนะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์อวยพรวิชัยชาวราศีเมถุนนะคะ โชคลาภเป็นอย่างไรนะคะไพ่เท้าทัตตรสนะคะ มีเกณฑ์จะมีโชคนะคะ เทวดาท่านว่าจะให้โชคนะคะ ใครอยากเสี่ยงโชคก็เล่นได้นะ เทวดาให้โชคอย่าลืมทำบุญก่อนที่จะเล่นหรือว่าได้มาแล้วก็อย่าลืมจัดสรรไปทำบุญด้วยนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ เป็นไพ่ของ พระทักษะนะคะ พระทักษะมีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือการเยียวยาการรักษา การช่วยเหลือคุณนะคะ จะส่งผลให้เทวดาให้โชค ให้ได้เงินกลับคืนมานะคะ ไพ่ใบที่3เป็นไพ่ร้องขอแสดงว่าชาวราศีเมถุนนะคะ ใครไปบนบานศาลกล่าว หรือใครไปขอเงินไว้จะมีเกณฑ์จะได้นะคะ เทวดาให้ว่าท่านว่าจะให้โชคนะคะ พูดประโยคเดิมคุณจะมีโชคแบบ ปุบปับมีโชคแบบฟุกๆนะคะได้มาจากอะไรได้มาจากตัวคุณเองได้มาจากสิ่งที่คุณบนบานศาลกล่าวหรือขอพรไว้ก็อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะคะชาวราศีเมถุนอ่ะสาธุนะคะ หรือว่าความฝันให้โชคใครไปขอพญานาคปู่พญานาคก็จะให้โชคนะคะอ่ะสาธุค่ะทีนี้เรามาดูความรัก ความรักชาวราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรนะคะความรักปักหลังเดือนเมษายนนะคะจะเป็นอย่างไร ความรักนะคะ ความรักนะคะเป็นไพ่ของพระอรุณเทพบุตรนะคะการได้รับข่าวดีจากคนที่รักนะคะใครรอข่าวจากคนที่รักคุณจะได้สิทธินั้นนะคะได้ข่าวนั้นหรือว่าการเดินทางไปเจอเขาหรือเขาเดินทางมาหาคุณนะคะไพ่ใบที่2นะคะเป็นไพ่ระหวาดระแวงนะคะปล่อยวางเนาะอย่าไปคิดมากอย่าไปย้ำคิดย้ำทำปล่อยวางมันลงนะคะเดี๋ยวเขาก็มาหาเองเดี๋ยวก็ได้รับข่าวดีจากเขาเองนะคะไพ่ใบที่3นะคะพลังบุญนำมาให้ได้เจอกันนะคะช่วงนี้ก็หมั่นกลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองเป็นดีที่สุดอย่าไปทะเลาะกับใครหรือว่าอย่าไปแข่งแย่งหรือไปทะเลาะกับเขานะคะนิ่งสยบความเคลื่อนไหวบารมีบุญยังทำให้มีบุญกันอยู่อย่างไรแล้วก็น่าจะยังได้เจอกันยังได้คุยกันยังได้ปรับความเข้าใจกันนะคะส่วนคนที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยก็ระมัดระวังคำพูดนะคะคำพูดกันก็นำพาซึ่งการทะเลาะกันได้นะคะอยู่กันด้วยบารมีบุญเนาะอิ่มหนำสำราญสมบูรณ์นะคะส่วนคนโสดนะคะจะได้รับข่าวดีหรือได้คุยเริ่มต้นคุยกับใครบางคนก็เป็นไปได้นะคะมาด้วยบารมีบุญจริงๆนะคะ เป็นคนที่ศีลเสมอได้นะคะบุญนำพาให้ได้เจอกันนะคะ อาจจะมีเกณฑ์คนที่เกิดปีกุลได้ปีมาเมียได้หรือชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกที่จะเข้ามาในช่วงนี้ได้นะคะแต่ว่านะคะ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะคนโสดมีคู่แข่งนะคะเขาอาจจะคุยหลายคนหรือคุณคุยหลายคนอันนี้ก็ต้องระวังนะคะแล้วก็อย่าลืมนะหมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะคะคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะเดี๋ยวก็เจอกันอยู่ดีนะคะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์แล้วก็นี่คือดวงปักหลังเดือนเมษายนนะคะฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ